มีความหวังมากขึ้นมากค่ะคือเปลี่ยนรัฐบาลใหม่แล้วเนี่ยเราก็เชื่อว่ารัฐบาลนี้ที่ มีสัดส่วนของคนทำงานเป็นคน แอล จี บี ที ด้วยแล้วก็หยิบยกเรื่องนี้มาพูดกันเรื่อยๆเนี่ยจะมีความเข้าใจในประเด็น แอล จี บี ที มากกว่าหลายๆรัฐบาลที่ผ่านมาที่เอา แอล จี บี ที เป็น เครื่องบังหน้าในการหาเสียงเฉยๆแต่ถึงเวลาก็ไม่ได้ทำอะไรเขาไม่ได้เข้าใจไปถึงชีวิตและศักดิ์ศรีสิทธิเสรีภาพของชาว แอล จี บี ที เราผมคิดว่ารัฐบาลนี้จะทำได้ดีกว่ารัฐบาลที่ผ่านมา
เอาเรื่องที่ใหญ่สุดที่เป็นจุดเริ่มต้นของกฎหมายก็คือ เราต้องไปแก้ที่รัฐธรรมนูญ หมายถึงว่ารัฐธรรมนูญจะต้องบรรจุคำว่าคนที่มีความหลากหลายทางเพศเข้าไปในหลักการจบ เพราะว่ารัฐธรรมนูญเป็นตัวใหญ่สุดถูกไหมคะ ถ้าเขาระบุคำว่า แอล จี บี ที หรือคนที่มีความหลากหลายเพศเข้าไปในหลักการปุ๊บเนี่ยกฎหมายลูกต่างๆไม่ว่าจะเป็นสมรสเท่าเทียม การรับรองเพศสภาพเอ่อการยุติการเลือกปฏิบัติทั้งหลายแหล่เนี่ยมันก็ต้องออกล้อไปตามไปตามรัฐธรรมนูญ แต่ตอนนี้รัฐธรรมนูญมันไม่ได้มันไม่ได้กำหนด มันก็เลยทำให้กฎหมายต่างๆเนี่ยมันไม่สามารถออกได้ ฉะนั้นถ้ากำหนดปุ๊บมันก็สามารถแก้ปัญหาแล้วก็ปลดล็อก ทุกอย่างที่เกี่ยวกับเกี่ยวข้องกับกฎหมายที่เป็นคุณภาพชีวิตของ แอล จี บี ที อย่างเงี้ยค่ะ
สำหรับรัฐบาลใหม่อย่างแรกเลยอยากจะคาดหวังในเรื่องของการใช้ชีวิตแบบขั้นพื้นฐานดีกว่าเอาแค่นี้ก่อนไม่ว่าจะเป็นเศรษฐกิจนะคะ การศึกษาแล้วก็สวัสดิการแล้วก็ให้มันดีขึ้นเอาง่ายๆเลยเรื่องพื้นฐานขอแค่นี้เลย
คือถ้าเกิดสมมติอันนี้ผ่านไปได้แล้วอ่ะก็อยากจะเห็นการขับเคลื่อนนอกสภาในสภาแล้วการทำให้เห็นว่าแบบทั้งประเทศไทยเลยเป็นอีกสามารถเป็นอีกหนึ่งพื้นที่ที่แสดงออกเรื่องความหลากหลายได้อย่างแท้จริงค่ะ
การทำงานบางที่ก็ไม่รับทอมเขาไม่รับเข้าทำงานนะคะ เราก็อยากให้สังคมยอมรับสามารถใช้ชีวิตในสังคมได้อย่างเท่าเทียมกัน
ประเทศไทยก็ยังขาดเรื่องของ awareness เกี่ยวกับความ equality อะไรพวกเนี้ยค่ะ ขาดเรื่องของให้ความรู้ของคนทุกๆแบบหมู่ แล้วก็ให้ทุกๆโรงเรียนเนี่ยมันมีการส่งเสริมความรู้ด้าน equality เข้าไปด้วยค่ะ
เรื่องของหลักสูตรการศึกษาที่ยังมีอคติต่อ แอล จี บี ที อยู่มาก ใครที่เปิดตัวเป็น transgender เนาะเป็นคนข้ามเพศ หรือว่าเป็นเกย์หรือว่าเป็น แอล จี บี ที เนาะมีโอกาสในการที่จะถูกจ้างงานเนี่ยน้อยกว่ารัฐบาลจะต้องสร้างหลักประกันนะว่าทุกๆคนในสังคมนี้เนี่ยจะได้มีโอกาสอย่างเท่าเทียมกัน นะครับผมโดยไม่ถูกเลือกปฏิบัติทางเพศ
ง่ายๆ การรับรองอัตลักษณ์ทางเพศคือต้องรับรองให้ครอบคลุมทุกอัตลักษณ์ และจะต้องรับรองโดยยอมรับเจตจำนงของแต่ละบุคคล โดยที่ไม่ไปบังคับเขาอย่างเช่นว่าอ้าวอยากเป็นกระเทยเหรออยากใช้คำว่านางสาวต้องผ่าตัดแปลงเพศสิไม่ใช่ คนที่จะคนที่จะแสดงเจตจำนงของตัวเองเนี่ยมันไม่จำเป็นที่จะต้องไปผ่าตัดแปลงเพศมันไม่เกี่ยวกันเพราะอัตลักษณ์ไม่เกี่ยวข้องกับสภาพร่างกายถูกไหมคะที่สำคัญก็คือว่ามันมีคำว่า male female แล้วต้องใช้คำว่า gender X เพราะว่า ผู้หญิงบางคน ก็ไม่อยากใช้คำว่านางสาวนะ เขาอาจจะอยากเป็น gender X ก็ได้เพราะ gender X มันรวมทุก อัตลักษณ์ที่มีอยู่บนโลกใบนี้
สำหรับพวกเราเราเข้าใจว่ามันเป็นเรื่องปกติ แต่มันก็จะมีคนที่เขายังไม่เข้าใจ คนที่เขายังไม่มีความรู้ตรงนี้นะคะ ซึ่งมันจำเป็นมากที่เราจะต้องอธิบาย แล้วก็ให้ความรู้พวกเขาว่าจริง ๆ แล้วสิ่งเหล่านี้มันไม่ใช่เรื่องผิดปกติเลย มันเป็นเรื่องที่ควรจะเป็นเรื่องพื้นฐานซะด้วยซ้ำไป
งาน Pride ของกรุงเทพอันเนี้ยคือมันจัดเป็นครั้งที่สองแล้ว แม้แต่งานเนี้ยก็เป็นงานที่ค่อนข้างจะแบบมีคนมากันอย่างล้นหลามเลยทีเดียวรู้สึกว่าเป็นแนวโน้มที่ดีมากๆ ส่วนจะจัดได้จริงไหมคิดว่าจะต้องพึ่งแรงในสภาด้วยเหมือนกัน
หนูมองว่ามันเป็นเรื่องของรัฐบาลแค่ครึ่งเดียว อีกครึ่งหนึ่งมันเป็นเรื่องของการทำความเข้าใจของคนในคนไทยดีกว่าว่า มีการเปิดรับการยอมรับ แล้วก็เคารพสิทธิขั้นพื้นฐานของของมนุษย์ยังไงบ้าง แล้วก็รัฐบาลเนี่ยมีการเปิดรับ มีการรับฟังประชาชนมากน้อยแค่ไหน แล้วถ้าเกิดว่าทั้งสองฝ่ายเปิดรับแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้เกิด power แบบนี้ขึ้นมาได้เรื่อยๆค่ะ
ความจริงเราพร้อมอยู่แล้ว มันไม่มันไม่จำเป็นต้องมีอะไร โปรไฟล์เราดี เพราะว่าตอนนี้คือจากปีที่แล้วกับปีนี้เนี่ย เขาเรียกว่าความพร้อมก็คือเป็นความร่วมมือของภาครัฐ เอกชน และประชาชนร่วมกัน เรามีความพร้อมในเรื่องของระบบการจัดการ เรามีความพร้อมในเรื่องของการระดมทุนและที่สำคัญคือ เรามีความพร้อมในการหาส่วนร่วมแบบไม่ทิ้งใครไว้ข้างไว้ข้างหลังเพื่อมาเป็นเจ้าภาพได้ค่ะ